เอาค่ะมือสูงค่ะเนาะ ไม่สูงพ่อแม่พี่น้องคนเมืองใต้เฮาค่ะและผู้ฮักเจอสาเราเขาโอ้ยเกาะโอ้ยเสียวเขาทั้งเสียงค่ะเนาะ วันมื้อนี้ก็ ตกแม่นอยู่วันที่สิบเก้า สองเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดในมาพบทบยาขาวใจจอม ในรายการตึกส่วนปกตื่นคนเมืองใต้ในข้าวยามกลางวันในค่ะเนาะ ใน วันมื้อนี้ก็ ไขมาย้อนต้องถามด้วย ผู้ สื่อข่าวเฮาเหมือนหนังไต้หุ่นใหม่ค่ะเนาะแล้วก็ผู้ปันข่าวเป็น ตัวแทนของปฏิมาสูงจึงใต้จับตับศึกจึงใต้เอาค่ะค่ะเนาะอันนั้นได้เป็นความถามเอาค่ะคนเมืองก่อนหนึ่งค่ะเนาะ วันเมื่อใน อันมันหลากหลายได้ก็มีอยู่สองรองค่ะเนาะ พอมาด้วยในโซเชียลมีเดีย มาด้วยในข่าวนะ ว่าด้วยในข่าวนะเอาค่ะได้มาด้วยข่าวใจรอดแล้วนั่นค่ะเนาะ ในข่าวใต้รอดแล้วในใน เลยออกข่าวก็ว่า ตับซึก ของเสียวขึ้นจึงใต้เฮาค่ะเย็นแห้งกวน ซาวเกาะ ไหลหับมือตึกต่อซึก ปฏิไม่ชุงจึงใต้เฮาค่ะสามปากในค่ะเนาะ อันนั้นเป็นในข่าวค่ะเนาะอันนั้นเป็นอันข่าวใน ใต้รถแล้วเขาจะออกกว่า ในซาวเกาะนั้นไหลตายกว่า สิบแปดเกาะในค่ะเนาะรอดอยู่สองเกาะไว้ พอมาด้วยใน ใต้หุ่นใหม่อันเป็นข่าวของ ปฏิมาถึงจึงใต้ตับซึกจึงใต้ เขาคาซ้ำ เขาคาซ้ำเขาเจ้าซ้ำรัดว่า อันตายนั้นมีอยู่แปดเกาะก้อยในค่ะเนาะเออเก้าเกาะ แทงเหลือเก้าเกาะนั้นได้ก็เขาเอากว่าเยืดยาตูไว้อยู่ในค่ะเนาะ อันในข่าวสองอันในอันไรมันแม่น อันไรเรียนก้นเมืองเนี่ย อันใดก็ก้นเมืองใต้หรืออะไรทัดสางทัดสางที่เดียวว่าค่ะเนาะย้อนว่ามันเป็นข่าวรองใหญ่ มันหมายถึงจื้อคือเฮาค่ะตีแตกงากันก่อตั้งนะมันหมายถึง ตับซึกเฮาคาตีเป็นปังตึกใหญ่กว่าตั้งนานนั่นค่ะเนาะสั่งไรว่าก้นเมืองใต้เฮาหรืออะไรทัดสางทัดสางที่เดียวว่าค่ะเนาะ เอ่อพวกมาด้วยในของเสียวขึ้นจึงใต้ใน อ่อนตั้งนั้นก็อ่อนตั้งนั้นก็ ของเสียวขึ้นจึงใต้ในใต้รถแล้วเขาเจ้ายามออกก็ว่า ตับซึกใต้เฮาคา อันเป็น ภูมิปุนพรสองเกาะ ไล่กว่าเอา กว่าทุกเงินเหลือนกวนซื้อเขา ตอนตาเตมาจ่ายบันเงินเดือนลูกน้องตะเปตอนตาเตเป็นกาสเปียพองซักผ้าค่ะเนาะ สัมมาอำวนแม่นเสเลสัมมากึ่งกลางวางยาซึก มาหบทบแม่นซึกปฏิมาชุงซึ่งได้ดับซึกจึงได้เขาเสลยยอบกว่า ปอดทุบปอแหม อ่า มัดแล้วก็ป้อแหม ซบปอไก่ปอเอ่อซบปอไก่นะครับเนาะกินข้าวป้อมไหลนะครับเนาะ อันนั้นก็แทงอันนึง กำในปอมาด้วยใน ข่าวใต้หุ่นใหม่ อันเป็น ข่าวของปฏิมาชุงซึ่งใต้เขาเจ้าซ้ำลาดว่า คำคำไรป้อมไรแหม ย้อนเปือว่าก้นซึกสองก้อนนั้นซ้ำมือเขากับเก็บขวานนั้นซ้ำลาดถึงจื้อตับซึกปฏิมาชุงซึ่งใต้ เปลี่ยนนายน้ำเปลี่ยนนายน้ำของปฏิมาชุงซึ่งใต้เสรีเก็บขวานเพื่อ เพื่อก้นเมืองปองมา ซ้ำอ่ำใจก้นเขาซ้ำเป็นก้นของของเสียวขึ้นซึ่งใต้เลยเขายอบมาเสรีมาจะทำมอโต้คอกไว้นะครับวันเนาะ อันนั้นได้ก็ อันไรเป็นข่าวเหรียญอันไรเป็นข่าวเต้นะให้คนเมืองใต้ค่ะทัดสังที่เดียวว่าค่ะเนาะ อันนั้นมันย้อนปัวมันเป็นเสื้อจัดใต้ค่ะทั้งสองฝ่ายเป็นเสื้อจัดใต้ค่ะทั้งสองฝ่าย เป็นตับซึกใต้ค่ะอันที่คนเมืองใต้ผักตั้งมุมมองไว้ทั้งสองจุ้มค่ะเนาะ กำในเฮาค่ะได้มาด้วยว่า อันไรซ้ำยำเหรียญเต้ๆอันไรซ้ำลาดลองเต้มันเนี่ยเฮาค่ะได้ขึ้นมาทัดอันในด้วยค่ะเนาะ พอเฮาค่ะมาทัดด้วย พอได้ลองซึกใต้สองก้อย่ายอบในเดี๋ยวไรขึ้นเขา เดี๋ยวไรขึ้นกว่าใครเงามันนั่นค่ะเนาะ พอกับใครเงามันในเฮาได้เลยหันว่าใน วงกลางอันไหนๆก้นอันอ่ำเกี่ยวข้อง ก้นอันเหตุการณ์ดักก้นดังนำ ไล่ตายก็ย้อนปืออันไหนค่ะเนาะไล่ตายก็ย้อนปือปัญหาไหนปัญหาอันว่าซึกใต้เอาสาสองก้อนแล้วยอบกว่าซึกใต้หนังกันยอบกันในก็เฮาคาว่าเนาะ แล้วก็มันเป็นสองหมู่สองจุ่มเสเลยแล้วยอบกว่าแปดแน่ ก็ไม่อันเป็นคิงเหียงเฮาคาในซ้ำเออเป็นลูกเป็นหลานเฮาเออ ตกย้อนให้สู่เจ้าปล่อยบันในครับว่าเนาะอ่าคิงเหียงเฮาคาซ้ำอะไรว่ากระตุกย้อนคิงเหียงเฮาคากุ้งสาในซ้ำว่าอะไรกระตุกย้อน มือย่ามันกระตุกย้อนนั่นก็ มันจะลาดว่าเป็นลูกเป็นหลานในครับว่าเนาะ ก็ไม่ปฏิมาชุงจึงได้เขาซ้ำลาดว่า โปอุบกันตั้งใจมันในก็เอ็มยาวให้มาอุบกันที่เงาเงินเลยนะครับว่า เพราะว่าให้กับกันที่เงาเงินใน กำใน ลุงเหียงคิงเอ่อลุงเหียง กุ้งสาวคาในก็ มันเจ้าก็ยุ่มยำว่ามันเจ้าเฮ็ดตั้งหลีมาตั้งนำตั้งหลายเส นี่ตั้งอาหารเจ้าเก่านางอนาหาสักหกสิบปลายนั่น เยื่องอ่านกว่าจู้ปฏิไม่สูงซึ่งใต้เขานะครับว่าเนาะปฏิไม่สูงซึ่งใต้เขาเจ้าซ้ำว่า ห่ำไรยอบมามันมาหังกวยเอามันมาหังกวยมันไหนวะมันมาหังกวยมันอังมาถอกขำซึกสองก้อนได้ เออมันมาหังกวยมันเนี่ย ซ้ำว่ามาหังกวยมันเนี่ยอันนั้นเขาขาดเลยด้วยว่าจองมันเลียนเลียนนั่นขนาดเนาะอันนั้นได้ใครทัดสร้างในคนเมืองใต้เขาว่าจองเปิ้นเลียนเฮาอยู่ในนั้นก็นั่นก็ มันมาหังกวยมันห่ำไรมัดมันมาเนี่ยห่ำไรมือห้องมันมามันมาหังกวยมันเนี่ย มาหังกวยมันไอ้มันเจ้าขี่กามาห้าขี่ทัวมาห้าขี่รถเครื่องมาห้าเนี่ยก็อำลาดจ้อมขนาดเนาะเออเฮามากึดกาบันมันเยวนะครับว่ามันมาหังกวยมันเลยซ้ำว่ากึดกาบันมันเยวเนี่ยอันนั้นก็เฮาเลยเลยถ้าสร้างด้วยเอออันเหรียญนั้นมันติดจ้าเหรียญที่ในมาก็เฮาครับว่าเนาะอันเหรียญนั้นมันติดจ้าเหรียญที่ในมา มันเหรียญที่ในมายาก็ไหนมันมากึดกาหังกวยมันเสลมเออสลอมต่อมันซ้ำเหรียญปลายนะครับว่าเออสลอมต่อเออมาต่อตัดสายเหรียญปลายนะฮะ เพราะว่ามันเจ้าในเรียนปลายเฮ็ดสังแลแห้งซึกใต้เฮาค่ะปาตีไม่สูงจึงใต้ใน อ่อนอ่อนถึงถึงตีว่าบ่ลำก้นอายุหกสิบปลายมันคือท่าเนี่ยอันเฮาได้เลยขึ้นตั้งความถามแทงข้อนึงค่ะเนาะเฮาได้เลยขึ้นตั้งความถามแทงข้อนึง ไอ้ใจไอ้ฮัดหาเนาะเออ กวนใจอกสามศอกเอาใน อายุมอกสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าสูงหนาก็มอกสามสิบในก้อยก้นเป็นตะไลก็ไปขี่ก้าแทงให้แล ลำเอาก้นเท่าอันเลียนไปอันว่าเยี่ยวสิริเลียนไปแบบนั้น ลงเยี่ยวสิริเลียนไปนั้นลำเอานั้นก็คือท่า ถึงตีปอแล้วกวางยื้อเนี่ยอันนั้นก็เป็นความถามแทงข้อนึงครับเนาะพวกมาลาได้ลองให้อะไรขึ้นกับตั้งหลังขึ้นหลายให้สังเนี่ยก็ใครมาบุญปื้อป้วนเอาเนี่ยมันก็ได้ว่าเนี่ยเออย้อนว่าจะเฮาได้ใครนี่ว่าขาวในจังมันลียุมเต้ห่ำลียุมเต้จังมันเลียนใต้เฮาอยู่ห้า จังมันเลียนตับซึกใต้เฮาอยู่ตั้งสองไผ่อยู่ห้าจังมันเลียนก้นเมืองใต้เฮาขาตั้งเสียงอยู่ห้าเนี่ยอันนี้เขาใครแตกในจังไหนก็อ่า ซ้ำว่าเฮาไรยื้อเนี่ยว่าอำไรยื้อ การอันว่าอำไรยื้อในซ้ำว่าอันยื้อหลอกเออเฮาไรยื้อมันเนี่ยว่าก็กว่าเฮายื้อหลอก ยื้อหลอกในซ้ำกว่าเขาตั้งขี้เมียบมันเขาตั้งซ้ายออกตั้งขวาเขาตั้งขวาตั้งซ้ายแล้วค่ะเพราะต้องดีเนาะก็กว่ามันออกตั้งขี้เมียบเนี่ย มากองเลย เออพวกมันกองลังเซเลยให้เดี๋ยวก็มันได้กองลังต่อเขาเจ้าเขาเจ้าได้กองในก็ได้เยอะพวกยื้อก็ก็ติดจับตั้งติดจับตั้งหลังมันนะพวกจับก็โหมันก็อ่าจับตั้งก็โหมันไหนจับตั้งไหลมันก็ยมันเต็มออกตั้งข้างในเขาเนาะยันเบิ่มมากองเลยมันหมดริมกับหมดริมมาก้อยมันมันออกกับซื่อๆก็มันมันจะว่ามากองใส่สารเรียกอันยื้อเครื่องบินเขาแล้วเนาะ เออมันจะเรียก มันจะเรียกเลยมันจะเรียกเลยสารเรียกเขาแล้วมันมองงอกเลยลูกกะเด็กกับซื่อๆมันมาหังก้อยมันเออเนี่ยห้ามไรยื้อมันเออเพิ่มไรยื้อนะห้ามว่ามันเฮากึดกาบันมันเออมาห้ามไรห้องมันมาเนี่ยอันนั้นได้ อันนั้นได้สับสนไว้เอาขนาดเนาะเฮาว่าเนาะมันสับสนไว้เอามันมัน ความเจ้าเก่าก็ขึ้นมัดข้อเจ้าเก่าเออจึกเจ้าเก่าก็ขึ้นมัดข้อจึกเจ้าเก่ามัดข้อเจ้าเก่าขึ้นแล้วมากำในเฮามาด้วยนะ กำในเอากว่ายาวซ้ำเอากว่าผู้หมายมันเจ้าสองเกาะคิงเหงเขาคากุ้งสาในเอากว่าผู้หมายมันเจ้าสองเกาะเสเอาผาดกันนะกำในเอาผาดกันกำในซึกสองก้อนในก็เอากระแทงตั้งนะเปลี่ยนกว่าสามเส้นตั้งไปแล้วค่ะอ่าเพราะว่าอ่านเฮ็ดลองดีต่อกันในเอากว่าถึงเงางุนเอาถึงเงางุนเลยลุมตารางเงางุนก็ขยุ่มยำวัดนี้มีอยู่ขนาดก็กว่าตั้งสามก็ตั้งตั้งสามเส้นตั้งนั่นกว่าตั้งเรียกว่าในอันเนาะขนาดอ่าตั้งสามเส้นตั้งในซ้ำกว่าตั้งเรียนะนะครับในไปวันเยาวันไปวันเยาวันว่าเจือนเป็นปอมีพี่น้องก้นเมืองอันเป็นก้นในวันในเอื่องก็อ่อนกันไม่ใจให้โทษถามแทงปอเฮาคาในที่ถือเล่มไปเป็นมาให้สั่งเล่มไปปล่อยมาอยู่ไว้ที่ไรคาจู่เจ้าไว้ที่ไรนะมันตึกอยู่ลีปีซานอยู่เฮาคาตึกมีลองอุบกันไปเย้าเนี่ย <laughs> อันนั้นก็เรียนแทงอ่ะหลอกแทงยาวคานะเรียนแทงหลอกแทงยาวเฮาอุบกันไปเย้าตึกอยู่ที่เงางุนตึกอยู่ลีปีซานอยู่อย่าไม่ใจเนี่ยก็ไม่ก้นเมืองก็ตึกยุ่มยำอยู่ว่าเออเป็นตับซึกได้หลงเป็นหือมาก็มันเจ้ายำจอยกันในปฏิไม่สูงซึ่งได้มาปียาวเข้าหึงเฮ็ดพรดีมาก็ตาเจอจ้าเราคามีไว้ตั้งนำอ่าถึงตีเตไลเป็นสังกโยนะก็ไม่ลุกล้างนางไม่ก็ไม่ใจไหนอ่ะขึ้นกว่าหาทางสังขายาหานเนาะค่ะสังขายาหานก็เนตั้งหัดหันในในซึกหันศาสนาเอ่อก็หนึ่งเสร็จแล้วต่อเสียลงเฮาค่ะก็เป็นซึกหัดหันศาสนาเขาเนาะเออเปิ้นยิบกองเขายิบไปกำกันไหนมันจะอ่อนในตั้งหัดหันดอกเออเอาอ่อนหัวน้ำนาก้นเมืองเสเข้ากับถึงเงางุนปฏิไม่สูงจึงได้เขาคาวันให้วันกำไหนพวกกว่าเนี่ยเออเฮาเฮาเฮาเตะหางเฮียนไว้ปันเออเนี่ยมันไปตายเนี่ยไปตายเตะหางเฮียนไว้ปันว่ะมันไปตายก็ไม่ขึ้นก้นเมืองกว่ากำนั้นก็ไปไล่สังมาเออกว่าแทงวันมาลาดว่ามันไหลตายกว่ายาวสลอมต่อเสเลยเฮาไหลยิ่งยากกว่าเนี่ยว่าถามเอาเงินของห้าสิบแสนนั่นเหยียดปันเขาเจ้าเสอย่าไปให้มันให้เอาให้ไรให้มันไหลยาวกันกว่าที่นายเสเนี่ยให้มันไหลยาวกว่าที่นายเสละเนี่ยมันไหลเปลี่ยนกว่ายาวเนี่ยข้างนอกก็ไม่เอิมเป็นสังเพราะมันจะตายก็ถ้าหาละเฮ็ดปันกู้สู่ตั้งหลีมันหาละเอามาลุ่มลาปันเฮ็ดเฮ็ดปันตาหน้ากู้สู่ตั้งหลีเฮ็ดเป็นปล่อยมาสาปังซ้อมันเจ้าเนี่ยเออพวกนั้นก็เมื่อเมื่อได้สู่เจ้าเมื่อกันลามันคำยาวจ่องกันขึ้นหางเฮียนไว้ปันไปมาตัวตายมันเมื่อลาเนี่ยมาแทงวันก็ไม่ตะกะพอมีพี่น้องคนเมืองตั้งลูกล่างนางมีอ่อนกันมาแทงมาเอาเฮาเอาตายเอาห้ำต้องตีมันในว่ากำไหนเออมือมือกว่าจึงมือว่างมือว่ามือเชื่อนได้ว่ามันไปตายเฮ็ดจังถือมาทำทางกรรมว่ามันตายยาวตายยาวก็ก็ว่าตายที่ไหลเฮาคาใครหันห้ำต้องตีตายมันยาว <laughs> มันคำยาวห้ำฮู้ว่าเอากับไว้ที่ไหลยาวเนี่ยอันนั้นน่ะกวน ก้นลักลิงก็เขาว่าบ่ได้ว่าคนเงือคำเคยวางก็มันเป็นก้นลักลิงอ่ะเหรียญเอาสิบเหรียญก็แทงดิๆเหรียญก็แทงดิๆก้นเมืองก็ไม่หูไม่ใจเดียวก็ไม่อ่ามันตายตีฮะรีบตีฮะมันตายก็ให้หูที่ตายมันเลยให้ถือเลยตายนะ เผื่อกว่าเจ็ดกว่าทำด้วยเต้ๆเออเฮาขาดก่อนนี้ก้อยกาว่ามือถือกูก็เตเลยปิกไว้เตอำไล มือถือสู่เจ้านั่นเตรียมไล่ไถลงในวิดีโอไหนเตียงความนักมาต่อปมีพี่น้องก้นเมืองมีไผฮัดเออมีก้นลักก้นแหลมแซมกาเสเลยลักไถมาเสเลยสองไรฮู้ว่าลองเตมัน เอาเจือกมัดคอเสก่อนมันจะตายนั่นก็ เออเพราะว่ามันเป็นมาต่อตาสามสลอมต่อมันจึงเขาจะวางได้ก็มันถึงตีว่าเตเลยเอาเจือกไม้สร้างนั้นมัดคอมันนั่นขนาดเนาะเออเอา ตามันเตกว่าเอาไม้สร้างมาพันเฮ็ดเจือกนั่นมันก็ตีสุดมันก็ตีเลยใจข้าวยามตีสุดในสิบห้านาทีก็ถึงในใจอ่ะ อ่าตาได้ก็หับพันไม้สร้างนั่น เออบอกว่าคิงเหียงเฮาคาในอันมันเจ้าไรลู่ตายกว่ารับตาลืมเมืองแปดก้นเมืองเฮาขากว่าเจ้าจ้าเฮาขากว่านั่น บอกว่ามันเจ้าญาติทรมานเออเขาว่าความไทยกันเนาะทรมานก็เขาว่า บีบเงียนเตียกเตียงเจ็ดถามเตี้ยว่าว่าเสจองไกตายเออบอกว่ามันก่อนมันเจ้าติดตายนั่นตุกข้าติตีว่าว่าค่ะป้ออะไรเอาจึกมัด จึกไม่สร้างไหนไหนมันชื่อว่า มันชื่อว่าเหมือนเหมือนหนังจึก นวลกุยเขาแล้วเนาะจึกไม่สร้างไหนเมียวหมีบเมียวงานเมียวหวัดเมียวจกอ่าพอมาเลี้ยวเลี้ยวกันมันมันมันพันแก่นแก่นนี่ก็ ซุบคอมันจะไหวก็ไม่ อ่าพวกกับหันอะไรก็ก้นเมืองก็ได้ เป็นจำดีจำงามเตียวว่าพิษเจอพิษข้อก็ว่าเนาะเออก็ก็ว่าแค่นั้นเสียถามว่าจองลองมันตียาวกว่าห้าเนี่ยมันก็ไปยาวก็ ผมยาวก็ไม่ อันเป็นเจ้าเสียวคาเช่นนั้นอันไรถ่ายลงวิดีโอกับเช่นนั้นก็ไรปลายหูสู้หูส่วนนะก็ไม่ตุกฆ่าคนเมืองเขาแทงก็ไม่เออเปลี่ยนไผเป็นก้นไถ่เป็นไผเป็นก้นเอาลงในอันไหนแต่เป็นข่าววิ่งว่องขนาดว่ามีไผ มีไผผู้หันจ้อมจังนั้นจังไหนเนี่ยยังมีเพเดี๋ยวแทงตายก็ยังยังตึกก้นตั้งหลังตึกเด็กเนี่ยเพย้อนเบอร์มันแทงก่อน อันนั้นได้เฮาคาลีเลยถ้าสั่งได้ว่าจองเฮาลียุ่มในนั้นขนาดเนาะเอ่ออันนั้นจองเฮาคาลียุ่มนะก็อันนั้นก็เฮาคาอันนั้นได้ป่วนก็อย่าเอามาขึ้นแล้วอันนั้นให้คนเมืองใต้ค่ะเดี๋ยวเพียนทัดสั่งว่าเผยเรียนเฮาอยู่วันเมื่อไหร่เออ เผยเปลี่ยนไอ้จอกจังแปดอยู่ไอ้จอกตายกว่าลายปากปีเฮาก้อยกะว่าตึกมีก้นเหมือนไอ้จอกแทงตั้งน้ำอยู่นะให้คนเมืองใต้ขับป่องใจเส้นมันก็อ่างูกูปอกได้ไอ้จอกแปดนะไอ้จอกแปดได้มันเอาก้นตายขนาดเนาะ ไอ้จอกจังแปดได้มันแปดเอาแต่มันเลยกินเลยลีนุ่งเหลืองไอ้ขนาดนั้นได้ก็แค้นอยู่อันนั้นได้เปิ้นแปดเท่าไหร่เปิ้นเลยกินลีนุ่งเหลืองเสียมกามีรถมีกามีเฮือนมีเยมาก็เปิ้นมีกูจื้อกูร้องเยาลองผมลมลองรถเพเปิ้นก็มีอ่ะ อ่าเปิ้นเรียนเท่าไหร่ก็ไม่เรียนเอาป้าอาซาเข้าขาก็เออไอ้จอกจังแปดได้ก็เรียนเจ้าคำเสยลีเลยเปลี่ยนอันนั้นทำมาเรียนจื้อคือไตเอาขาเสยเลยเหมือนตกมาลาลีไว้ขาวันมาไหน เอออันนั้นเฮาขามาอันนั้นได้เฮาขาก็ เด็กไข่มากันน่าเสเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าข่าวอันไหนมันตู้ฮะมันเออมันเหรียญฮะมันตีห้าในนั้นขนาดเนาะ กำในเฮาขามาด้วยว่าซึกเข้าใน มันตึงมีอยู่ที่เงางุนเฮาเนี่ย อันเปลี่ยนปอเมของซึกเข้าขาสองก้อนนั่น เขาเจ้าอยู่ที่ไหน เขาเจ้าอยู่ที่ไรจ่องมีเผยไลทบนะครับเนาะต่อถึงวันเมื่อไหนก็ไปมีไผไลทบ ครับ ครับผม
จอมเนาะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าบอกอยู่ผมจะฝากไว้ที่อาจารย์ด้วยนะครับ
ได้ได้ครับครับ เออกำในเฮาขามาขึ้น ลาได้ลองซื้อเข้าคาสองเกาะค่ะเนาะเอออันว่าอำไปตายตึกมีอยู่ตึกยาไว้อยู่เนี่ยสั่งว่าไปตายเฮาข่าวก้นเมืองและ สังขายาหันก็ยุ่มยำว่า ตึกมีตั้งมุมมองแลยินโจมจอมอยู่ก้อยก็ว่า ซ้ำเตปล่อยมาเมื่อไหร่ ตั้งพิษอันในนักหนานะห้าถึงตีไรตก ขอกกับเป็นโหเรือนมันไหน อันนั้นก็ดูแลว่นด้วยดีๆค่ะเนาะเออมอกว่าเก็บขอนก็ในสั่งว่าเก็บขอนก็ในมันถึงที่ว่าพิษถึงถึงที่โป้ตานเอาก้นตายเขาเอาก้นตายได้ซ้ำตกคอกก้นอันเอาก้นตายเนี่ยตกคอกเขาในวันมันเนี่ยเอออันว่ากว่าเก็บขอนได้ได้ซ้ำมาตกคอก วนด้วยก่อนในก็หัวลุ่มตะลาเนี่ยมันมันแม่นอยู่ฮะอันเฮาขึ้นมาต่อสู้ในย้อนเปือว่าเมืองใต้คันมันมีลุ่มตะลา มันมีกวนแทบตะตะลาปันมันแม่นแล้วสองก็ลุกขึ้นมายิบกองใจคันนี้ เออนายซ้ำว่าก้นก้อนเอาก้นตายนั่นแต่มีตั้งพิษสังพวกก็มีเงินสิบห้าเอาห้าสิบแสนปันมันก็เย่าเย่า เย่ากันกว่าเย่าก้นเมืองก็โดลาสังซ้อมเย่าอ่าอันตายก็ลุกขึ้นมาแล้วเย่าเนี่ย เออกำนายก้นก็อันอ่ำไปตายก้นสองก็ ตอนตาเตหาเงินมาเลี้ยงลูกน้องตะเป้เออมาจ่ายบันเงินเดือนลูกน้องตะเป้เนี่ย อันนั้นจะเป็นข่าวภัย ของเสียวขึ้นจึงใต้เขาลัดกันนอนนั่นนะพวกมาด้วยข่าวปฏิมาสูงจึงใต้ได้เขาว่ากับเก็บขวัญในนาทีเขาเซเลซ้ำเอาชื่อเสียงเขามาใจในนั้นขนาดเนาะอันนั้นได้มันเป็น รองของตับซึกสองจุ่มไว้อันนั้นได้ เผยพิษเผยถูกได้เข้าข่าวก่อนว่าอันนั้นได้ให้ก้นเมืองขาตัดเส้นใจจับตัดห้างกล้วยนะขนาดเนาะเผยเรียนเผยอยู่ในนั้นขนาดนะ เออ สั่งว่าลองใน กวนซึกไต้สองก่อเฮาขาในตึกมีอาสากสายใจอยู่เนี่ย เมียงให้ก้นเมืองคาไรหันด้วยค่ะเลย อำจือว่าเพื่อแคนก็มาเลยก้นสองสามก้อนนี่มันผ่านพัดกว่าค่ะเราวันมันผ่านยุ่มยำชูเจ้าน่ะ <laughs> ผ่านพัดกว่าค่ะเราพวกกว่าก็เออตีหมดห้อยตีนกันนิดๆน่ะ เออก้นหักก้นเลียดก้นเซลอันหักเนื้อเจือเครือก็ซ้ำตีหมดห้อยตีนกันกับเปียติ๊กๆเลยวันมันไหนผ่านพัดกว่า ลุงตาลาสุเจ้ามันมันแม่นนั่นน่ะ เลยว่าเปิ้นฮัดกว่าเพื่อกว่าก็ตีไฮไลท์อันนั้นก็ตายเนี่ยเออย้อนว่าจังนั้นแหละ เพราะว่าสุเจ้ามีน้ำใจอยู่เด้มีอยู่ในคอกนั่นก็วันเมื่อไหนมันง่ายอยู่ขนาด เอากล้องวิดีโอในกว่าถ่ายที่ในคอกนั่นว่าตึกมีในคอกอยู่ที่เออ พอเมียพี่น้องมันเพื่อใครทบใครหันก็ อ่อนปีอ่อนน้องมาหลีมาใจละอยู่เนี่ยเอาออกมาในก้นเมืองเขาได้รู้เพราะว่าไปตาย เพราะว่าไปตายเอาในมันนี่ค่ะศักดิ์ศรีมันเพราะว่าไปตายใน อันในข่าวใต้รถแล้วออกก่อนนั่นปองว่าใต้รถแล้วพี่เลยเพราะว่ามันไปตายค่ะเนาะเพราะมันไปตายเหมือนเจ้าหนังที่ข่าวใต้หุ่นใหม่ว่าเออ เพราะว่าข่าวใต้หุ่นใหม่ว่าเนี่ย เขาจะว่าไปตาย อันเป็นก้นลาดในคลิปวิดีโออันพัดในนาเนตาอันเป็นพีปอบเอออันเป็นพีรีเวลาก็ อันตึกเป็นพีรีเวลาเหล่านั้นอันพัดในนาเนตากูเป็นคู่ว่าเป็นเผยก็ไรเนี่ย พัดในนาเนตาเสนีกล้องหลังไอ้ขนาดนอนนี่เสียงไอ้พัดพัดในนาเนตาเสียงเขาคาเลยนั่นก็เขาได้เป็นใต้จัดทหารเออเป็นซึกเออเขาได้เออก็กว่าตั้งทหารเนี่ยมันตานเขาขาก้นเมืองลิงเอาพวกมาด้วยได้เออพัดในนาเนตาสัง ลาดเอาปั๊บปั๊บลาดมามามันเจ้าก็ลาดให้นั่นเขาคาก็เออเกิ้งหูถอมอ่ะ สังว่ามันใจเตะ อำไรตายเต้หนังใต้รถเลี้ยวว่าบ่น่ะจึงเอามาในก้นเมืองอ่ะก้นเมืองน่ะตีนี้ตั้งพิษใต้รถเลี้ยว อ่าว่าใต้รถเลี้ยวนี่เฮ็ดข่าวตู้ข่าวปลอมเอาเฮ็ดข่าวหยอกก้นเมืองอันไหนก้นเมืองมันเจ๋งเฮาคาจังได๋ก้อนนึงเตมาหลาใต้รถเลี้ยวขึ้นน่ะเออ ย้อนเบ่จังนั้นแหละ เพราะว่าไปตายเต้เนี่ยเฮาคาก็ตึกมุมมองใครหันอยู่ให้สุจะเอาศักดิ์ศรีหลักฐานมันมาปันในคันเนาะ กำใน อันนั้นก็ไว้สิก่อน สังว่าไปตายให้เอาขึ้นมาในก้นเมืองคาไหลหัน กำไรมาแทงเรานึง มันมาหลายปอกหลายก้ามาขนาดเตียนว่ามันมันถังเทิมกันนะ